BOVBOL นะครับ PJ2 นะครับเราพื้นที่มืดคุณเห็นไหมพื้นที่มืดนะครับเรามาทดสอบว่าคุณจะเห็นไก่ไหม มาเห็นไก่ไหม นี่นะครับคุณก็จะเห็น ไก่นะครับไก่นี่นะครับ ก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับเป็นกล้อง Night Vision นะครับเป็น PJ2 ของ BOVBOL นะครับตัวนี้ PJ2 นะครับ0532นะครับ0532 Digital NV นะครับภายในตัวกล่องอันนี้มันจะเป็นกล่องใหม่นะครับกล่องตัวใหม่ภายในตัวกล่องมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างปุ๊บ ออกมาจะมีคู่มือนะครับ มีคู่มือ นี่คู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งาน นี่ เขาเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับคู่มือการใช้งาน วิธีการใช้นะครับตัวนี้ สายต่อกับทีวีนะครับสายต่อกับทีวีสายต่อกับ <coughs> นี่สายต่อกับทีวี ตัวนี้ตัวกล้องแถมกระเป๋านะครับแถมกระเป๋ามานะครับ ก็ตัวนี้จะมีที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น ที่ใส่ SD card นะครับ SD card ตัวนี้จะมีขาสำหรับใส่ตั้งกล้องนะครับสำหรับใส่ตั้งกล้อง เวลาใส่ผมใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วมันจะใส่แบตเตอรี่3ก้อนนะครับมันจะใส่แบตเตอรี่3ก้อน นี่นะครับนี่3ก้อน ใส่ลงไปปุ๊บเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับปุ๊บใส่แบบนี้แล้วก็ปิด นะครับปิดแล้วการเปิดกดค้างไว้แป๊บนึงนะครับขึ้นมานะครับลักษณะตัวกล้องตัวนี้จะเป็นที่จับนะครับเป็นที่จับตรงนี้หลอดอินฟราเรดนะครับเปิดหน้ากล้องหน้ากล้องจะมีจุดนี้อยู่ เปิดมาปุ๊บคุณสามารถดูได้นะครับปุ่มเนี้ยมันจะเป็นปุ่มเมนูถ่ายรูปอัดวิดีโอ ซูมเข้าซูมออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสาธิตการใช้งานกันครับว่าเป็นยังไง นะครับนี่ กล่องมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ กล้อง Night Vision แล้วปิดก็กดตัวนี้ปิด นะครับ นี่กดปิด โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับสาธิตการใช้งาน นะครับ BOVBOL นะครับ PJ2 นะครับเราพื้นที่มืดคุณเห็นไหมพื้นที่มืดนะครับเรามาทดสอบว่าคุณจะเห็นไก่ไหม มาเห็นไก่ไหม นี่นะครับคุณก็จะเห็น ไก่นะครับไก่นี่นะครับ ทดสอบตัวนี้ PJ2 นะครับ PJ2 กล้อง Night Vision 1 ตานะครับ อันนี้ ในพื้นที่มืดนะครับ โชว์ให้ดูเลย ชัดๆเลย เห็นไก่จริงๆนะครับเห็นไก่จริงๆนี่ นะครับ นี่ นะครับเปิดพื้นทดสอบพื้นที่นะครับ เปิดหน้ากล้องนะครับเปิดหน้า นี่นะครับ มาดู มันชัดมากนะครับชัดมากคือถ้าเราส่องในที่มืดนะครับ มันก็จะออโต้เองอัตโนมัตินะครับนี่มันเห็นพื้นที่มืดไหมนี่ นะครับเห็นพื้นที่มืดไหม มันจะมีหลอดอินฟราเรดนะครับแสงอินฟราเรดโดยอัตโนมัตินะครับ นี่ พื้นที่มืด เรามาทดสอบพื้นที่โล่ง นะครับว่าเป็นไง นี่ นะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้ ชัดมากนะครับชัดมาก นี่ คุณเห็นไหมพื้นที่นี่นะครับ คุณไม่เห็นซูม นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคก็สาธิตให้ท่านดูว่า ปุ่มตัวนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนเมนูฟังก์ชันได้นะครับถ่ายรูปได้นะครับ อันนี้เปลี่ยนมาเป็นฟังก์ชันถ่ายรูปอัดวิดีโอนะครับอัดวิดีโอกด ปุ๊บไม่มี นี่นะครับ คุณก็สามารถถ่ายรูปได้พอถ่ายรูปปุ๊บคุณกดถ่ายรูปปุ๊บนี่นะครับถ่ายรูปนะครับ ถ้าถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอคุณกดโอเคปุ่มนี้นะครับโอเค ถ่ายวิดีโอ นี่นะครับถ่ายวิดีโอ มันจะอัดวิดีโอให้กดปุ๊บ เปลี่ยนเมนู นะครับ เปลี่ยน เป็นประมาณนี้นะครับถ่ายรูป ชัดมากโอเคครับกล้องตัวนี้